สวัสดีค่ะ ร้านเอกมอเตอร์เมืองคอนนะคะ วันนี้เราอยู่กันที่สาขาหัวอิฐนะคะ เดี๋ยวเราเข้ามาดูกันด้านในค่ะว่ามีรถอะไรกันบ้างนะคะ สาขาหัวอิฐของเรานะคะ จะมีทั้งรถยามาฮ่าและฮอนด้านะคะ ดาวเริ่มต้นอยู่ที่ศูนย์บาทนะคะ ผ่อนนานสูงสุดถึง สี่สิบแปด งวด ลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหารถใช้งานนะคะ สามารถเข้ามาเลือกดูเลือกชมที่สาขาของเรากันได้ค่ะ ร้านของเรานะคะ ตั้งอยู่ถนนกระโรม สิบเอ็ด ก่อนถึงปั๊มน้ำมันปตทสาขาหัวอิฐติดกับร้านแฮปปี้ช็อปนะคะ ตรงข้ามธนาคารไทยเครดิตสาขาหัวอิฐนะคะ มาครบจบที่เดียวที่เอกมอเตอร์สาขาหัวอิฐ แล้วอย่าลืมแวะเข้ากันมาเยอะๆนะคะ
We should better wait here. I'll be back in ten minutes.
Ten minutes is a long time to be away from.